พลังงานหรือ power ทุกคนมีอยู่ในตัวคุณนะ คุณสามารถดึงพลังงานของตัวคุณเอง ออกไปสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆได้เสมอนะคะ ถ้าหากว่าตัวคุณบอกตัวคุณเองว่า เออเนี่ย ฉันจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งแต่ฉันไม่รู้ว่าจะเริ่มจากจุดไหน ขอให้คุณรู้ไว้ว่า ทุก การอากาศที่ที่ทุกคนกำลังหายใจ ทุกอย่างคือไอเดีย เป็นการที่ถ้าเกิดใครปิ๊งไอเดีย ปิ๊งเมื่อไหร่ ปิ๊งแวบเมื่อไหร่ก็จับมาทำเงินได้เมื่อนั้น ยุคนี้เป็นอะไรที่ดีมากๆนะ ฝึกพูดกับตัวเองว่า ข้อที่หนึ่ง ฉันจะเอายังไง อ่า คุณจะเอายังไงกับตัวเอง คุณจะเป็นใครในทิศทางไหน คุณอยากสำเร็จเรื่องอะไร หรือว่า เป้าหมายในการทำงานชิ้นนี้ คุณได้อะไร ได้อะไรจากการทำงานชิ้นนี้ ผลตอบแทนเป็นแบบนี้คุณชอบไหมอ่ะ คุณเริ่มพูดกับตัวเองทุกอย่างเลย หรือว่าอยู่ใกล้คนนี้ คุณรู้สึกยังไง อืม คุณดูครูแองจี้แล้วคุณมีความรู้สึกยังไง คอมเมนต์มาบอกครูหน่อยนะคะ ว่าคุณรู้สึกยังไง ทุกสิ่งทุกอย่างมีผลหมดในการดำเนินชีวิตนะคะ ถ้าคุณมองให้มันเป็นบวก โลกมันจะบวก ถ้าคุณใช้คำพูดลบๆคุยกับตัวเอง ต่อว่าตัวเองมั่งแหละว่าตัวเองแบบมันไม่ดีมันไม่เก่ง คุณก็จะเป็นไปตามนั้นที่ว่าไม่ดีไม่เก่ง แต่ถ้าเกิดคุณบอกกับตัวเองว่าตั้งปณิธานนะว่า นับจากนี้ไปฉันจะเป็นคนเก่ง ฉันจะหาข้อมูลทุกอย่างเป็นแรงสนับสนุนทั้งหมดที่จะมาส่งเสริมให้ฉันเป็นคนที่ดีขึ้น ให้ฉันเป็นบุคคลที่เป็นเวอร์ชั่นคนเดิมนี่แหละ แต่เป็นเวอร์ชั่นที่ดีกว่านี้ เป็นเวอร์ชั่นที่ยอดเยี่ยมกว่านี้ แล้วเวลาคุณกลับมามองตัวเองคุณจะรู้สึกเลยว่า อืม ฉันทำได้นะ แล้วก็เป็นเวอร์ชั่นที่ดีในแบบไม่ต้องรอให้ perfect ไม่ต้องพร้อม คุณบอกวันนี้เลยว่า ฉันจะเริ่มพัฒนาตัวเองและเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น ไม่ต้องแข่งกับใคร ให้คุณแข่งกับตัวคุณเองค่ะ